เฮ้ย เฮ้ย มือผี ปีศาจมือดำ
ปีศาจมือดำ
เฮ้ยแม่แม่ แม่แม่
เซ็ง วันนี้ไม่มีใครจำวันเกิดเราได้เลยอ่ะ
เอาไปเนี่ย มาเช้าจัง มาแล้วเหรอ วันนี้เราต้องไปเก็บขยะกัน
อืม โอเค โอเค ไป
ไปไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ เราจะมาบำเพ็ญประโยชน์กันนะคะ เอาน้องภพวิ่งไปไหนแล้วนะ <laughs> วิ่งออกมาอีกแล้ว นี่เห็นไหมเรามีอุปกรณ์เห็นไหม โอ้น้องภพไปไหนเนี่ย ไปเตะตะกร้อ
เตะตะกร้อ
วันนี้นะคะ เราจะมาบำเพ็ญประโยชน์กันดูสิอุปกรณ์เราพร้อม
เราจะมา
มีถุงดำแล้วก็
ถุงมือ
ถุงมือ มาแล้วมาแล้ว
เราจะมาเก็บน้องภพกัน
เก็บน้องภพกัน
อ่าเก็บน้องภพใส่ถุงเลย
ใส่ถุงดำเลย
อ่า
<laughs> เก็บขยะ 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 นี่นี่เห็นไหมเนี่ยขยะเยอะแยะเลยนะคะ เราจะมาบำเพ็ญประโยชน์นะคะ วันนี้นะเราเป็นเด็กดีทำตัวให้มีคุณค่านะคะไปเดี๋ยวเราไปเก็บขยะกันเลย
เฮ้ยโอโยสกิดทำไมเนี่ย กำลังเก็บขยะอยู่อย่ากวนใจ เฮ้ย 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 มือผี โบโยโบโยเมื่อกี้เจอปีศาจมือดำ
อะไร มือดำอะไร เพอเจออะไรเนี่ย ปีศาจอะไรเนี่ยไม่มีหรอก
ไม่จริงนะไม่จริงนะ
กลัวมือดำก็ไปล้างมือไปไม่ต้องทำก็ได้
โอ้ไม่เชื่อเราเลยเนี่ยไปก่อนดีกว่า
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยพี่ธัญญา โอ้ยพี่ธัญญากำลังเก็บขยะอยู่จะมาสะกิดทำไม เฮ้ย ปีศาจมือดำ พี่ธัญญาพี่ธัญญาเมื่อกี้มันมีปีศาจมือดำ
อะไรอ่ะ ปีศาจมือดำเหรอ
ใช่
โอ้ยไม่มันไม่มีเพอร์เจอร์ดู Netflix มากไปเหรอว่างั้น
ไม่ใช่มันมันน่ากลัวมากเลยนะ
อะไรอ่ะมันเป็นมันเป็นยังไง
มันมา มันมันเป็น
มันมีที่ไหน
มันเป็นมือดำๆมันมาสะกิด
เพอร์เจอร์อ่ะขี้เกียจใช่ไหมขี้เกียจก็ไม่ต้องถามขี้เกียจก็ใส่หัวไปซะ ไป ไปไป โอ้ยสะกิดทำไม เป็นอะไรเนี่ย โอ้ยประโยชน์สะกิดทำไม เก็บขยะอยู่ กวนอะไร มีปัญหาอะไร เฮ้ย ปีศาจมือดำ
ไปน้องภพเดี๋ยวเราไปเก็บขยะกันเถอะ
ไป
พี่ๆเขาก็ไปเก็บของเขาเดี๋ยวเราก็มาเก็บโอ้โหเยอะแยะเลยอะ
อืมเต็มเลยอ่ะ
โอ้เต็มเลยเอาอะไรก่อนดีเราเดินเลยไปแล้วเอาไหนอ่ะ
อืม
แต่หนูไม่มีเลย
เยอะแยะ
เมื่อกี้น้องภพเก็บเมื่อกี้น้องภพเก็บไปมั่งแล้วไง
ถุงมือหาย โอ้เก็บไปเยอะแล้วแล้วโอ้เอาแล้วถุงมือน้องภพหายอ่ะ
ก็เลยแบบอืมใช่ใช่ เนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าฟ้าเก็บ
อ่าโอเคเก็บไปเก็บไป
เออ
ปับค่ะปับค่ะ
อะไรกัน
ปับค่ะ
อะไรกันอะไรกันเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรกัน ฮะ
เมื่อกี้เจอปีศาจมือดำค่ะ
ปีศาจมือดำ
ปีศาจมือดำ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะมันน่ากลัวมากเลย
มีเหรอ
มันสะมันมาสะกิดไหล่อย่างเงี้ย
มันมาสะกิดอย่างเงี้ยกิดแบบเนี้ย
สะกิดอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาพูดอย่างนี้จะอู้งานกันหรือเปล่าจะอู้ไม่เก็บขยงขยะหรือเปล่า
อ้าว
ไม่ใช่พูดจริงๆมันมันมาสะกิดจริงๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่เจอจริงค่ะน่ากลัวมากเลย
น่ากลัวมาก
น่ากลัว
เฮ้ยมันไม่มีหรอกมันไม่มีหรอกมันมีแต่ในละคร
เล็บยาว
มันมีมันมีจริงนะ
เออ
ๆ หนูเห็นจริงๆนะคะ
ใช่
เห็นเห็น
เหรอ
เห็นเห็นมัน
จริงค่ะ มันมาสะกิดไหล่
ใช่
เนี่ยค่ะ มีพยานกันสองคน เจอ
สามสา
เจอ
ม
เอา
เจอกันเหมือนกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวพวกเด็กๆไปเล่นกันเนาะเออเดี๋ยวป๊าป๊าทำเองดีกว่าสงสัยจะขี้เกียจกันแล้วแหละดูแล้วน่าจะเหนื่อยกันแล้วมั้ง เนาะ อืมไปเล่นกันดีกว่าไปไปเถอะไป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 เดี๋ยวทำเองคนเดียวนี่แหละ เออไปไป
พูดอะไรไม่เคยจะเชื่อเลย
เออ อืม โอเคนี่แหละเก็บคนเดียวดีกว่าทำ สบายกว่ากันเยอะเลยเฮ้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 ยโอ้ โอ้ ต่อ แตนต่อ อุ้ยไปไปแล้วไปไปไปก่อนไปก่อน อืม สบายกว่าคนเดียว ไปเล่นกันที่อื่นไหมเด็กๆไปไปเถอะเดี๋ยวป๊าป๊าทำเองปะเออ ป๊าทำเองดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว เฮ้ย เฮ้ยน่าจะไม่ใช่เด็กๆแล้วล่ะมันคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีเล็บด้วยมีเล็บขาวเล็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันมือถุงมือปีศาจเล็บขาวนี่นะไปแล้วโหอย่างที่เด็กๆมันบอกเลยไปก่อนนะ
เฮ้ยเจอปีศาจมือดำเหมือนกันปะ
เออเจอเจอเหมือนกัน
ใช่
เจอคนแรกใช่ไหม
ใช่พี่ทันใช่ไหม
แล้วมันจะมาอีกไหมอ่ะ กลัวเนี่ย
โอ้ยโอ้ มันมายังไงวะเนี่ยเฮ้ย นี่เมื่อกี้ป้าป้าเจอ
โอ้โห
รอบแรกมันมาสายจริงๆป้าก็นึกว่าพวกหนูแกล้งป้าป้าพอรอบสองมันบีบคอบีบหัวเฮ้ยโอ้โหตกใจ
ยุ่มหัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ มันมีเล็บอะเล็บสีขาวๆอะมันเป็นนางพญาปีศาจถุงมือดำเล็บขาวหรือเปล่า
เป็นไปได้นะคะหนูบอกแล้วปรับไม่เห็นเชื่อเลย
ก็ไม่รู้
บอกแล้ว
ก็นึกว่า ก็นึกว่าพวกหนูขี้เกียจกันอะเออ
ไม่ได้ขี้เกียจเลย
เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเราไปกันดีกว่าป้าว่าไม่อยู่แล้วมันบีบคออย่างนี้มันน่าจะ เฮ้ย เออไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามแม่แม่ก่อนไปตามแม่แม่ก่อนไปไปเร็ว แม่แม่ แม่แม่ แม่แม่